สวัสดีครับในคลิปนี้ครับมาแนะนําตัวระบบนะครับเป็นระบบเครื่องอ่านบัตรประชาชนนะครับโดยแสดงผลผ่านหน้าเว็บเป็น PP นะครับแล้วก็บันทึกลงถ่ายข้อมูลนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มนะครับที่เป็นแบบฟอร์มที่อยู่ในฐานข้อมูลคือว่าอยู่ในบัตรประชาชนของเรานะครับเสร็จแล้วเนี่ยตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็จะต่อกับเครื่องบัตรอ่านประชาชนนะครับตรงนี้ u s b ครับอันนี้เครื่องอ่านประชาชนเห็นไหมครับ แล้วก็บัตรประชาชนอยู่ตรงนี้นะผมเสียไปแล้วนะครับปิดบางนิดนึงนะครับเราอาจจะเคยเห็นในหน่วยงานราชการนะครับตอนนี้ก็เอามาใช้ในพัฒนาในระบบต่างๆได้นะครับอาจจะพัฒนาในรัฐบาลในเอกชนหรือว่าในขององค์กรของรัฐบาลน,นะครับเดี๋ยวผมจะกดคําว่าอ่านบัตรประชาชนนะครับพอกดคําว่าอ่านบัตรประชาชนปุ๊บเนี่ยนะครับข้อมูลก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์นะจะเซ็นเซอร์ในชิป นะครับเดี๋ยวผมกดอันปราชาชนนะครับเห็นไหครับพอกดบัตรประชาชนปุ๊บเนี่ยข้อมูลโผล,ขล่ขึ้นมาเลยนะครับตึ๊กตึ๊ตขึ้นมาเลยนะครับโอเคนะครับถ้าใครสนใจตัวระบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ